นี้จะพามาทำโมบายเรือนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากทำโมบายเรือนะคะ วันนี้จิตก็นะคะพามาชวนทำโมบายเรือแบบง่ายกันค่ะ ซึ่งมีวิธีทำที่ไม่ยากนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลยจ้า หลอดแบบยาวนะคะนำหลอดแบบยาวมาพับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยพับนะคะ ดูการพับหลอดได้ที่ช่องเลยนะคะผ่าหลอดแบบยาวขอเอาเป็นสีสันแบบที่เราชอบนะคะ ก่อนอื่นนั้นนะคะ เราคว่ำมือแบบนี้เอาขวาทับ ซ้ายนะคะ เอาสั้นทับยาวนั่นเองได้ช่องสอดแบบนี้ สอดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราพยายามทำให้เขาเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ พับเก็บด้านสั้นเข้าไปค่ะ อันนี้จิตจะพูดให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะสำหรับเพื่อนบางคนอาจจะเข้ามาเห็นคลิปนะ แล้วก็ เข้ามาเห็นแล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ คือพับให้เขาได้ขนาดเท่ากันทุกอันนะ ถ้าบีบดูเขาจะแน่นนะทุกคน เขาจะแน่นแล้วก็อยู่ในทรงเดียวกัน พอเราทำได้เยอะๆเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเย็บกันเลย อันนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ มีคนถามเข้ามาว่าใช้เชือกอะไร เป็นเชือกไนล่อนนะคะ เชือกไนล่อนเนี่ยเขาจะเหนียวนะคะ แล้วก็ขาดยาก เราได้หลอดสามเหลี่ยมแล้วเราเย็บเข้าไปก่อน2ชิ้นนะคะ เราจะเริ่มทำด้านข้างก่อนเนาะ เพราะว่าเรือตัวนี้ที่จิตพาทำนี้มันเป็นเรือแบบง่ายนะคะ ซึ่งจะทำ2ชิ้นมาประกบกันเลย จะไม่มีท้องเรือแบบ ยุ่งยากนะ เอาแบบง่ายก่อนนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเย็บให้ได้6ชิ้นนะ6ชิ้นก็คือ6กลีบนั่นแหละนะคะ6กลีบ เมื่อเราเย็บเขาครบ6กลีบแล้ว เรียกเป็นกลีบเนาะ จะได้ไม่สับสน นะคะ เย็บได้6กลีบแล้ว เราก็จะนับเป็น1ดอกนะ จะนับเป็น1ดอก เย็บได้แบบนี้นะคะ ให้ติดกัน6กลีบแล้วก็จะได้เป็น1ดอก เราจะนับเป็น1ดอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้ เราจะเริ่มนะคะ นับชั้นที่1ก่อน เดี๋ยวเอาตัวอย่างมานับให้ดูนะคะ อันนี้ตัวอย่างคือสีที่ทำเอาไว้เสร็จแล้วนะคะ คือเราจะทำชั้นที่1นะคะ 1ดอก 2ดอก 3ดอก 4ดอก 5ดอกนะคะ 5ดอก เสร็จแล้วเราจะทำชั้นนี้ก่อนนะ ให้ทุกคนเย็บ1ดอก 2ดอก 3ดอก 4ดอก 5ดอกนะคะ เดี๋ยวเย็บไป ออกมาด้านข้างนะคะ เราก็เย็บไปอีก4ดอกนะ ตรงนี้ได้1ดอกแล้ว เมื่อเราเย็บได้5ดอกนะคะ เมื่อเราเย็บได้5ดอก 1 2 3 4 5ดอกจนครบแล้ว ต่อมานะคะ เราแทงเข็มขึ้นมาข้างบนนะคะ ขึ้นมาข้างบนเพื่อเราจะต่อดอกอีก ชั้นที่1ได้5ดอก ชั้นที่2จะเป็น6ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ เราก็จะเริ่มเย็บเข้าไปให้ได้6ดอกนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ทำไม่ทันเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็แค่ทำดอกให้ครบแล้วเราแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แคปเอาไว้แล้วเราไปแกะดูย้อนหลังนะคะ มาดูภาพตามย้อนหลังแล้วเราก็จะสามารถเย็บได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ดูเสร็จเราแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ ไปนั่งทำนะคะ ตามภาพเลยนะคะ นี่คือ ของการหัดเย็บนะคะ เพราะว่าเวลาที่จิตเย็บไปนะคะ จิตก็จะพยายามทำให้สั้นที่สุดนะคะ แต่ก่อนคือพยายามทำให้ยาว มันก็จะยาวเกินไปเนาะนะคะ เสร็จแล้วคนที่เขาเข้าใจเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเราเย็บช้านะคะ อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนให้แล้วนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ ยังอยากจะหัดเย็บนะคะ เราก็ค่อยๆฝึกเอานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็น1ดอกและ 1 2 3 4 5 6 นะคะ สิ้นสุดตรงนี้ได้6ดอก เดี๋ยวกลับมานะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งค่ะ เมื่อเราทำชั้นที่2ได้ครบ6ดอกแล้ว 1 2 3 4 5 6 ก็จะเป็น1ชั้น ชั้นที่1 5ดอก ชั้นที่2 6ดอก เสร็จแล้วแทงเข็มขึ้นมานะคะ ด้านบนนี้นะคะ ช่องนี้ เราจะมาเพิ่มดอกอีกนะคะ เรามาเพิ่มดอกเข้าไปอีก4กลีบนะคะ ขอเรียกว่าเป็นกลีบเนาะ จะได้ไม่สับสนนะคะ เป็นกลีบนะคะ เพิ่มเข้าไป4กลีบ อันนี้ก็จะได้เป็นโมบายเรือด้านหนึ่งนะคะด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคนก็ ทำเหมือนกันเลยแล้วเราก็จะมาเย็บประกบให้ติดกันนะ ก็จะกลายเป็นเรือแล้ว เพิ่มเข้าไป4กลีบ อันนี้เดี๋ยว ขอเย็บการปรับองศาการเย็บหน่อย เพราะว่าเขาก็จะหมุนไปหมุนมานี่แหละ ใหม่ๆขอให้ระวังให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาจะแข็ง อยู่นะสำหรับการเย็บหลอดนะคะทิ่มนะคะเข็มจะทิ่มมือได้ จะเป็นเค้าโครงเรือแบบง่ายแล้ว เราได้นะคะ ครบ6กลีบแล้วเราก็เย็บให้แน่น ได้แบบนี้ เมื่อเราเพิ่มไปนะคะ1 2 3 4เพิ่มเข้าไปก็จะได้เป็นอีก1ดอกนะคะทุกคน เพิ่มเข้ามาก็จะได้เป็นอีก1ดอกใส่ดอกไม้เอาไว้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์ในการทำนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่าง นี่นะคะเมื่อเรานะคะเพิ่มทั้ง2ด้านนะคะเท่ากันแล้วนะคะ4ชิ้นนะคะเพิ่มขึ้นข้างบนมา4ชิ้นบวกกับอีก1นะคะก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ทำตามนี้เลยนะคะเย็บตามนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ทำอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะเอามาเย็บประกบติดกันให้เป็นนะคะเค้าโครงของเรือนั่นเองเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ แล้วนะคะ แถมเข็มอีกด้านหนึ่ง คือเราจะเย็บให้เขาติดกันนะคะ เขาก็จะเป็นมุมเข้าหากันแบบนี้นะคะ รวมกันแล้วมันจะได้ดอกหนึ่ง นี่นะคะก็จะได้เป็น รูปร่างแบบนี้แล้วนะได้มุมตรงนี้แล้วนะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกันเลย เราก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองด้านแล้วก็อีกชิ้นงานหนึ่งก็เย็บให้เหมือนกันนะคะ ให้ติดกันแบบนี้เสร็จนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งนะคะก็เอามาเย็บเหมือนกันเลยนะคะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บเรือนะคะทั้งสองชิ้นนะคะนำมาจับเย็บนะหลังจากเย็บมุมตรงนี้ให้เขาโค้งเสร็จแล้วนะให้เขาเข้ามุมเสร็จแล้วเราก็เย็บโดยรอบเรือเลยเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ เรามาดูกันนะคะหลังจากที่เราเย็บแล้วนะคะเราก็จะได้ตัว โครงสร้างของเรือแล้วนะคะ นี่ใต้ท้องเรือนะด้านข้างนะคะเมื่อเราเอามาเย็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเหลือหัวเรือกับท้ายเรือนะ เย็บติดกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้าน ตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้นะเย็บแต่ฝั่งนี้ติดทั้งสองด้านนะคะแล้วก็โดยรอบตัว ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเรามาทำหัวกันแบบหัวเรือท้ายเรือแบบง่ายนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ขึ้นโครงแบบง่ายไปเลยเราเพิ่ม หลอดสามเหลี่ยมมา4กลีบนะคะขอเรียกว่ากลีบเนาะจะได้ง่าย เพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มเข้ามา4กลีบนะคะโดยการเย็บติดตรงนี้เลยนะคะหัวเรือ ตรงมุมเย็บ หัวเรือนะคะ แทงเข้าไป ก็จะได้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เพิ่มเข้ามา ตอนจากนั้นนะคะ เย็บเข้ามาอีกนะคะ เข็มเข้ามานะคะ เราจะเย็บเพิ่มอีก4ชิ้นนะคะ ให้เขาได้เป็น5ชิ้น แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้แล้ว คือเย็บเข้าไป5กลีบนั่นแหละค่ะ ได้แบบนี้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นหัวเรือแล้ว เอาแบบง่ายนะคะ จะได้ไม่ยากสำหรับมือใหม่นะ ถ้าจะเอาเป็นแบบท้องแบบเอาแบบเรือแบบโครงสร้างที่ใส่หัวแบบยากๆ มันจะยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ใครจะประดับด้วยเลื่อมดอกไม้ก็ค่อยประดับเอาทีหลังนะ ข้างหน้าเราเพิ่ม5ชิ้นนะคะ นี่จิตก็ติดเลื่อมดอกไม้ไว้เสร็จทั้ง2ด้านแบบนี้แล้ว ท้ายเรือค่ะ4ชิ้นนะคะ 1 2 3 4ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โมบายเรือแบบง่ายของเราก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเชือกนะคะ เอาไว้โยงที่จะห้อยจะแขวนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วจิตก็จะนำดาวนะ อันนี้ต้องประดับตกแต่งต่อนะ จะนำดาวนะคะ มาห้อยมาแขวนนะคะ ด้วยการประดับตกแต่งต่อ เสร็จแล้วนะคะ กระดิ่งพลาสติกนะคะ จิตก็จะใช้แบบนี้นะคะ จะใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอากลับมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ โมบายเรือนะคะ เมื่อเราประกอบเสร็จนะคะ ก็จะได้ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะทำดูนะคะ ทำดูค่ะ ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ เราก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเราก็มาฝึกแกะมาฝึกทำตามได้เลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหน แคปหน้าจอเอาไว้ แล้วเราก็มาฝึกนั่งฝึกทำได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโมบายเรือแบบที่1แบบง่ายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ